นั่น ข่อยว่าแล้ว ข่อยว่าแล้ว มดดำ ว่าจะว่าหยังนะ เอาชัดๆ พี่ล้อมเราบอกข่อยอยู่ ข่อยคิดอยู่แล้วว่าเจ้าสิเมือมื้อนี้
อยู่หน้าบ้านน่ะกวาดแล้ว อยู่ในห้อง
โอ้ย แทนที่สิกวาดในห้องได้ หน้าเฮือนกะยามัน ข่อยคิดอยู่แล้วว่าข่อยจ่มแล้ว ก็ว่าต้องทิ้งไว้ ข่อยได้ยินพี่ล้อมว่า ปุ๊อยู่หน้าบ้านชิด แมงเม่าเต็มเลย ข่อยฮ้องฮ่าจังซี่เลยล่ะ
เรียบร้อย
มื้อใดมาอีก มื้อมาพุ้นแหละจะไปเฮ็ด
บ่บอกมื้อมา มาอยู่ มาก่อนไป
บ่
มาก่อนไป
เออ ใส่ส่งขาสั้นนี่นะเมือ
มันต้องใส่ส่งขายาวขับรถอยู่ตรงนี้นะ
<laughs> เออ ถอดเสื้อผ้าขับก็ได้ <laughs> เออ
สั่งงาน สั่งงาน
ย่า เสี่ยข่อยมาสั่งงาน แมงเม่าแหละ อยู่บ้านลุงอนุวัฒน์ก็มีวะ โอ้โห ลุงอนุวัฒน์ก็ โอ้ โอ้ย ตายแล้ว บ้านนั้นก็มี บ้านนี้ก็มี ฮะ
หลังไหนสั่งก่อน ต้องทำก่อนนะ
เออ หลังไหน ว้าว เคยมาปานยาย <laughs> มาปานยายใส่หมอนเมื่อวาน
ไม่ให้กอดเลยอ่ะ
ล็อกรถ
เมื่อวานตาอยากหัว โอเค บ่ได้ลืมแล้วว่าเสื้อยาย โอเค ลาแล้วจำปาดง บ่มีคน กับทานแอดมิน ไอ้แนน ไอ้แนนยาง เด้เด้เด้ ไอ้แนน มีกุญแจบ่ ปิดแน่นะ อันระดับแน่นะ รถน้ำมันหลายแท้บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย กระดับเนี่ยเป็นหยังมันดัง
กาแฟดิ
มีการไปเอากาแฟ
เออ ย่าเอากาแฟนะ
กุญแจอยู่กระเป๋าย่าเพิ่นว่า
กลับแล้ว กาแฟอยู่
ลาแล้วจำปาดง
มา
นะ บ่บอก เพิ่นบ่บอก
บ่บอก เดี๋ยวไอ้กูมันสิบ่ไป วันไปไอ้ปีแมงเม่าให้ บอกมื้อมัน มันสิมาพุ้นละ มันสิไปเฮ็ดมื้อเฮามา เออมันจะไปเฮ็ดมือเอามานะ ไปบอกมัน
เกิดอะไรขึ้น
บอกมันบ่ได้
เอาก็เสี่ยมาสั่งงานไง
นี่ไง
ว่า
เสียสั่งงาน
ทิ้งงานให้ไง
เสียสั่งงานไว้ปุ๊
งานเข้า
มีอะไรสั่งไว้
เก็บปีกแมงเม่าแหละ
เอากาแฟสองกล่องของคุณตุ๊ก
ร้อยล้านพันล้านตัว
พี่ตุ๊กติ๊กเพิ่นซื้อให้ผม
ปีกแมงเม่าหน้าบ้านเป็นล้านตัว
โอนเงินแล้ว
อ๋อ
ใช่
กาแฟสามกล่องเออสามกล่องสามกล่อง
อ๋อ
ย่ามา
ไอ้แน่นู่นโอนบ่โอนตังแล้ว เอากาแฟมา
น้อง
แน่นะ
สามกล่อง
แนนรับ
โอ
จะไปฝากไว้
ทราบ
้
ในทน
อ๋อกาแฟไปฝากผู้ใหญ่คน
สุดคิดถึง
เอาให้ได้เสียเลยเสีย
สุดคิดถึงชีส
โอ๊ย อย่ามาเล่นอย่างนี้นะเดี๋ยวเป็นดราม่าอีก เมื่อวานนี้ก็ไปกวนไอ้แม่ใหญ่ไอ้ยังก่อนแม่ใหญ่สมอนเมื่อวานเนี่ย
เรารู้กัน
ไม่ใช่สมอน
บอกคอยมารู้กันครับเจ้า คอยเสียหายอันนี้
เย้
คอยเสียหาย
คนคิงลูก
เบิ่งกล้องสักว่าไร
เจ้าจะไปกี่วันเจ้าจะไปกี่วัน
ไม่บอก
เออเดี๋ยวกลับมามืออื่น
เจ๊จะไปกี่วัน
เออมืออื่นกลับมาบ่ต้องมาก่อนมืออื่นกลับมา
เมื่อวานเพิ่งวิ่งหนียายสมอน
เออว่าเดี๋ยวพอจะพ้นหนียัดสมอนเมื่อนี้ก่อนจะนี้พี่แอนดี
ว่าคนสุรินทร์เนี่ยไอ้สาวสุรินทร์ยังไงเนี่ยฮะ
เป็นจังไงเนี่ยสาวสุรินทร์เนี่ย
ทั้งยายสมอนทั้งแอน
เออ
โอ้ย
ไว้สร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคน
สร้างเสียงหัวเราะใช่ไหม
สีสันสีสันค่ะ
พี่ชมครับ
พอดีจะไปเฮ็ดโคกลงหน้า
อ้าวกาแฟแล้วเร็วหน่อยกาแฟนะ
กาแฟเร็วๆหน่อย
จะไปเฮ็ดโคกลงหน้าให้พ่อใหญ่ทน
สโลว์อีก5 นาที
แบ็คโฮไว้มือก็เดี๋ยวมาจบ
เดี๋ยว ไอ้คนจะไป
เปิดกล้องยังไม่ได้
เปิดกล้องยังไม่ได้เลย
แม่ดาเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
ไปปิดแสง
เขาจะได้8 นาทีแล้วเนี่ย
ไปปิดแสงไว้หมดเลยหาที่เปิดกล้องไม่เจอ
โอ้ดูนะ FC จนเขาจะ
จะไป
เมื่อเช้านี้มันก็บอกให้รอรอจน1
ขึ้นรถไปแล้ว
ชั่วโมงแล้วยังให้รออีกไม่นานก็เลยโมโหเลยตบมันไปสัก3
ไอ้หมอติคุดเนี่ยเป็นข้องไข่ไก่
นี่นะ FC
ที
ตบโทรศัพท์
โอ้ได้แล้วนะครับกาแฟทีพีนะครับ
จากคุณพี่ติ๊กกี้นะซื้อให้
ตุ๊ก ไอ้
กับ
พี่ตุ๊ก
อ้าวกลับหัวอีกแล้ว
ตุ๊กตุ๊กนะไม่ใช่ติ๊ก
อ๋อตุ๊กกี้
เออพี่ตุ๊ก
อ๋อตุ๊ก
พี่ตุ๊กติ๊ก
พี่ตุ๊กติ๊ก
เออ
ก็ติ๊กกี้ไง
ไม่ใช่ติ๊กตุ๊กติ๊ก
ไม่ใช่
อ๋อตุ๊กติ๊กโอ้ย
ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กติ๊กเหรอวะ
ตุ๊กติ๊กกับติ๊กกี้คนละคนนะ
เออโอเค
โตสิเมื่อบ่เมื่อบ้านบ่
อืม
อันเด็กที่ข้าวทิ้งนั้นน่ะ
ผมจะมาบ้านไปหาพ่อหาแม่ข่อย
ติ๊บข้าวเอาอยู่บ่ติ๊บข้าวเอาทำไมย่าให้เราทำไมโป๊ะทำหน้าทำไม
เออ
จากก้อนมาละ
เอาคนมาได้สิ คนนะอะไรที่คนกลับอุดรนะคนมาฮะ
เออ อายาอาชีพ
ไม่ได้เลยเนาะอะไร
ไม่ได้เลย จากอะไร
ติ๊บข้าวติ๊บข้าวเพิ่นได้มาแต่มือบุญเพิ่นพุ่นละ
อ๋อ เออแมนแมนมาบุญ
กาแฟ อันบุญบ้านวังเยี่ยม
เออ
อ๋อ
บ่ได้อันนี้
บุญมาวังเยี่ยม
เยี่ยม
แมนอันนี้ของที่ระลึกเพิ่น
โอ้ได้กับติ๊บเขาอันที่ไปป้าบ้านบางเยี่ยมนะ
ที่ระทึก
แมน
ไอคิดเดินทาง
แต่
เป็นเดือนแล้ว
ปลอดภัยเด้
ว่าบ่มีข้าว
อ
<laughs> บ่ได้ห่อ
ค่ะ
บ่ได้ห่อข้าวใส่
เดี๋ยว กลับมา
เดี๋ยวก็มา
ค่ะ
ไปผ้าไป เฮ็ด ไอ้ขุดคว้างข้าวเดียว
เออ เจ้าก็ต้องมาก่อนที่เราจะเดินทางไปนู่นอยู่แล้ว
แล้วก็พาไปต้นไปหาหมอ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวกสิมาที่เก่า
เออ
ตัวมากินข้าวก่อนไปบ่
กับบอกกับเข้าก็ไปกับบอก ก็เหมือนกับเคยบอก FC ไปแล้วแหละว่า ผมว่าเสาร์อาทิตย์อะผมส่วนมากผมจะต้องกลับบ้าน
ก็มากินข้าวก่อนไปว่าสิเด้ย
อืม
พาพ่อไปหาหมอ
จ้ะเออ
จันทร์ถึงศุกร์อาจจะอยู่ที่นี่
เออ
เนี้ยประมาณนั้นแหละมัน
เหมือนเสือแหละ ถึงเวลาเขาพาแม่ไปหาหมอเขาก็กลับบ้าน
ก็มันก็นั่นแหละเราต่างคนต่างมีหน้าที่
อืม จ้ะ
พอดีพอเขาไม่ได้ทำงาน
เราก็ให้กำลังใจเนาะ
โอ้ฝนต้องตกล่ะพอดีพอจะทุบพอจะพ้นมาอยู่
อย่าเพิ่งไปเด้อยังมาเศร้าได้8
พวกเจ้าได้สบายเลย
นาทีไหม
เอา8 นาทีพุทธเดี๋ยวนี้ มันติเปลืองน้ำมันรถข่อยเด้
น้ำมัน บอกให้ดับไม่ดับบ่ดับเลย
บ่ว่าโตว่ากินข้าวก่อนไปบ่
บอครับเดี๋ยวอ้วน
โอ้
ขาแมวไว้ขาแมวพุ่งไว้ขาแมว
จ้อยแล้ว จ้อยแล้วเพิ่นญาติ
เออสัญญาณ
จอยแล้วจอยลงกว่านี้นี่ยานอ้วนอีกนะ
โอ
กินห้ลายบ่ได้
อยู่ที่นี่ไม่มีคำว่า
บ่
ไม่มีคำว่าจ่อย
จอย
ไม่มีคำว่า
มีแต่ป้าดาผู้เดียว
แม่ดาจ่อยผู้เดียว
อันนั้นผีกองก้อย ผีกองก้อยดอกค่ะนะป้าดา เอาบัดนี้เดี๋ยวเมื่อเราได้บัดนี้นะ
จ้าจ้าจ้าโอเค
จ้าจ้าจ้าเดินทางปลอดภัยเด้
เดี๋ยวขามา
อ
ไปเด้อ
เดี๋ยวขามา เดี๋ยวรถไปซ้อมพ่อนเพื่อเดินทางไกล
จ้า
เออ
จ้า
อ๋อแอดทิตก็จะขับรถไปเอง
ไปเองครับผม
อ่า ขับรถไปพิษณุโลกเองนะต้องไปดู
จ้า
มาจอดหน้าร้าน
พาไปหาสาวๆข้างหน้า
เอ้ย
นี่นะคะพี่ก็จะเดินทางกลับไปพาตาทนไปหาหมอนะคะก่อนจะกลับนะคะมาสั่งงานน้องปุ๊นะคะไปเก็บปีกแมงเม่างานเข้าอีกแล้ว
เจ
มีงานเข้ามีงานมาถอยรถ ถอยรถใส่กัน โอ้ น้ำเต็มหลังรถเลย งานเข้าอีกแล้วนะคะน้องปุ๊ก็จะต้องไปดู
บอกว่าไปหาเงิน
ภารกิจนะคะ
ทีนวัดก็บอกว่าไปหาเงินมาติด
โอเคนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์โมนโอมโฮมซับนะคะแล้วก็ นะคะ TP สกีเซรั่มเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำสบู่ฮันนี่โซมนะคะ
พี่ปุ๊อันนี้
ก็ฝากอะไร
ว่าจังได
ก่อนที่จะกลับเมื่อกี้แกฝากภารกิจอะไรไว้
<laughs> ภารกิจแม่บ้านงานเข้า แล้วเก็บปีกแมงเม่า
เก็บปีกแมงเม่า
ไปดูหรือยังคะ
ยังไม่ได้ไปดู